สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีเทคโนโลยีใหม่นะครับ มานำเสนอ นะครับ เป็นกลอนดิจิตอลนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไขบ้านเข้าบ้านก็โดยใช้กุญแจนะครับ อย่างที่ผมบอกบางครั้งกุญแจหายนะครับ หาไม่เจอยุ่งยากนะครับ ในยุคนี้นะครับ มันก็จะมีกลอน ดิจิตอลนะครับ ก็คือการเข้าออกโดยการที่ใช้ สแกนลายนิ้วมือนะครับ สแกนนิ้วมือ ใช้คีย์การ์ด ใช้รหัสที่เราจะสามารถที่จะเข้าบ้านได้ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ โดยวิธีการเดิมๆก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เราก็ต้องไขกุญแจ นะครับ เราก็ถึงจะเข้าบ้านได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ สมัยนี้นะครับ ก็มีการใช้อย่างแพร่หลายนะครับ แต่นี่ก็คือนำมาให้ดูกันว่าเออมันก็สะดวกสบายอีกเช่นกันนะครับ โอเคเลยครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาหลังจากที่ช่างมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นระบบกลอนประตูแบบดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสะดวกสบายแค่ไหนนะครับ ในการที่จะเข้าประตูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับ เดินเข้ามานะ ก็กดเลยครับ อ่าเรียบร้อยนะครับนี่ฮะก็ ใช้เป็นสแกนนิ้วนะครับดาล็อกก็ เรียบร้อยครับ เข้า อ่าเปิดนะ อ่าเรียบร้อยครับอ่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับว่าอ่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ครับสำหรับตัว smart lock ตัวนี้นะครับ อ่า เราซื้อมาจาก อ่าเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ให้ดูนะครับว่าชื่อร้านอะไร นะครับ ก็เดี๋ยวเรา หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมีโหลด แอปพลิเคชันตัว ตัวนี้ ที ที Lock นะครับ ขึ้นมานะครับ นี่ขึ้นมาเรียบร้อย อันนี้เรา add เรียบร้อยนะครับ คือในนี้ก็จะมีเราใช้ได้ทั้งหมด ทั้งเรื่องของนิ้ว นิ้วมือนะครับ เรื่องของการ์ดใช้การ์ดก็ได้ นะครับ ใช้รหัส เข้าก็ได้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเปิดประตู จาก ที่ไหนก็ได้นะครับเพราะเราเชื่อมต่อไว้กับ Wi-Fi นะครับแล้วก็ถ้าเปิดข้างนอกนะครับเราใช้ มือถือสั่งเปิดได้เลยนะครับถ้ามีคนมาบ้านแล้วเรา จะให้เข้าเข้าบ้านนะครับเราก็เปิดได้ที่มือถือ นะครับกดที่ตัว ตัวนี้ กดไปเลยครับ ปึ๊บ แล้วกดรีโมท unlock นะครับ เสร็จแล้ว รีโมทจะสั่งการอ่าเนี่ยครับ เรียบร้อย นะครับก็เปิดล็อก เรียบร้อยนะครับทีนี้ เราต้องการปลดเป็นไม่ต้องใช้นิ้วนะครับก็ใช้เป็น อ่ารหัสนะครับแล้วก็กดรหัส นะครับ แล้วกด อ่าโอเค ครับ โอเคครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับกลอน อ่าดิจิตอลครับเปิดประตูโดยระบบใช้นิ้วสัมผัสนะครับก็ถ้ายังไงก็ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เพจที่ผมขึ้นให้ได้นะครับแต่ก็มีหลายเพจนะครับก็ อ่าใครที่ถูกใจร้านไหนก็สามารถซื้อได้แต่อันนี้ก็คือรีวิวให้ดูว่าเออมันใช้ได้แล้วก็สะดวกสบายในระดับหนึ่งนะครับในการที่เราไม่ต้องหากุญแจนะครับไม่ต้องค้นหากุญแจไม่ต้องพกกุญแจกุญแจหายก็สามารถที่จะเข้าบ้านได้ด้วยนิ้วมือเรานะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกับช่อง paichillchill ด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งโอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ